สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Tsugunohi อีกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันอะไร เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ กับหญิงสาวที่ย้ายไปอยู่ในบ้านเช่าหลอนแห่งหนึ่งนะคะ มาดูกันว่าเป็นที่ไหนและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้จะมีแปลภาษาญี่ปุ่นให้ฟังกันด้วยนะคะ โลกที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไป แล้วก็วาร์ปเข้ามาในเกมกันนะคะ ภาคนี้เนี่ยได้ข่าวว่าทำเรื่องยาวแล้วก็ทำได้ดีทีเดียวนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะ ในบ้านเช่าที่มีชื่อว่าอาเคมบาระ แล้วก็มีใบปลิวนะคะ เป็นโฆษณาขายบ้าน เขาขึ้นมาว่า เป็นแผ่นโฆษณานั่นเองนะ ก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้นะ อยู่ใกล้สถานีโตเกียว เป็นบ้านสไตล์เก่าที่ปรับปรุงใหม่ แล้วก็มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบชุดสำหรับคุณนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่ด้วย แล้วก็มีแบบแปลนบ้านให้นะคะ มีห้องน้ำ ห้องส้วมต่างๆ ทางเข้านะ มีครัวนะคะ ตรงสีเทาๆนี่คือครัว แล้วก็มีเสา มีเสาอะไรอยู่กลางบ้านอะสีดำๆนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นมีห้องออกแบบสไตล์ตะวันตกนะ แล้วก็มีเสื่อทาตามิด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างนี้เขาก็จะเขียนเป็นรายละเอียดต่างๆว่า เออปีที่ก่อสร้างเนี่ยเขาไม่ระบุแน่ชัดนะ โครงสร้างเป็นแบบไม้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่พิเศษอะไรเป็นตารางเมตรอะไรว่าไปนะคะ นี่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เราขอแนะนำอย่างยิ่งทีเดียว เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โตเกียว ทำเลยอดเยี่ยมอยู่ใกล้สถานีนะ อสังหาให้เช่าเท่านั้นนะ แม้ว่าจะเป็นบ้านเก่า แต่ว่าเจ้าของเนี่ยก็เป็นผู้หญิงนะ ออกแบบให้คล้ายๆกับสไตล์ร้านกาแฟสไตล์โบราณ และเหมาะสำหรับผู้เช่าที่เป็นผู้หญิงด้วย ส่วนด้านล่างนะคะเขาก็จะเป็นคนที่เสนอขายนะคะ ก็คือชื่อว่าฟูจิกิเคนโตะนั่นเอง เป็นผู้ชายนะคะ ก็มาโฆษณาบอกว่าถ้ามีปัญหาใดๆก็ติดต่อผมมาได้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ เอ๊ะ คงจะเป็นที่นี่สินะ ใช่แล้วล่ะ มันเก่ามากนะ แต่ว่าก็ได้รับการรีโนเวทใหม่ให้สวยงามทีเดียวล่ะ ชอบไหมล่ะลูกคณะ อ้าว พ่อเหรอจ๊ะ วันนี้เนี่ยคณะจะมาดูบ้านเช่าใหม่นะ คณะลูกต้องตรวจสอบให้ละเอียดข้างในอะนะ ว่าลูกอะต้องการที่จะเช่าบ้านนี้จริงไหมนะ ค่ะแม่ ถ้าอย่างนั้นหนูเข้าไปเลยแล้วกันนะคะ ได้จ้ะเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวนะ เข้าไปสิจ๊ะข้างในอะ ค่ะแม่ค่ะ พ่อนี่เดินไม่รอเลยอะ เออ สวัสดีครับ คุณก็คือซากุระงิคานะสินะครับ เออใช่ค่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปแนะนำห้องของคุณนะ เดี๋ยวเชิญเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ คุณก็คือคุณฟูจิกิซังใช่ไหมคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แล้วเขาก็เดินไปแบบไม่พูดอะไรเลยอะ เดี๋ยวตามเขาเข้าไปข้างในกันดีกว่านะ เอ๊ะ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ เอ่อ ที่นี่ก็คือข้างในสินะคะ ที่นี่นะครับก็ได้รับการปรับปรุงจากร้านกาแฟญี่ปุ่นสไตล์ดั้งเดิมนะครับ ที่มีเจ้าของที่เป็นผู้หญิงนะครับ ชั้นวางนี่ก็เป็นที่เก็บข้าวของของคนที่อยู่อาศัยเก่าที่เขาทิ้งเอาไว้นะครับ เป็นชั้นที่ดีมากเลย ถ้าเกิดว่าได้ชั้นนี้ไปเขาเป็นแบบ built-in ให้นะครับ ก็จะได้ประหยัดไปอีกแบบหนึ่งนะครับ จะแถมไปให้ด้วยกับการเช่านะครับ
ถ้าเกิดว่าฉันเซ็นสัญญาเช่าเนี่ยก็จะได้ของสิ่งนี้ด้วยใช่ไหมคะ ชั้นวางไม้แบบนี้ดูโบราณจังเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ต้นชีวิตใหม่อะต้องใช้เงินด้วยสินะ ถ้างั้นน่ะฉันประหยัดเอาไว้ดีกว่า ก็ได้เฟอร์นิเจอร์ที่ built-in ด้วยก็โอเคอะ
โอเค อย่างนั้นก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวเดินตามมาทางนี้ได้เลย
เอ๊ะบ้านน่ะสภาพเก่าจริงๆ แต่ก็ยังดูเป็นสภาพที่ดีอยู่เลยนะ แล้วตรงนั้นคืออะไรคะ สวิตช์นี่
อ๋อ เนี่ยเป็นสวิตช์ห้องน้ำนะครับ โถส้วมด้านบนแล้วก็มีสวิตช์เป็นอ่างด้านล่างนะครับ
ก้อนนี้น่ารักดีนะคะ แบบเนี้ยที่มีไอคอนตรงประตูห้องน้ำด้วยอะ
การออกแบบสไตล์เป็นร้านกาแฟนั่นเองนะครับ ก็เลยเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงเขาได้ตกแต่งเอาไว้นะครับ น้ำคล้ายๆกับร้านค้านะครับ
แบบนี้นี่เองค่ะ ก็ชอบจังเลยนะคะแบบเนี้ย บ้านก็ดูเก๋ดีจังเลยนะ เดี๋ยวฉันตามเขาไปต่อดีกว่า เนี่ยสินะที่เป็นเสาอยู่กลางบ้านน่ะ เป็นเสาไม้อะ ใช่เสาตะเคียนหรือเปล่าเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตรงนี้
เออๆค่ะ เดี๋ยวจะลองกดดูตรงนี้ใช่ไหมคะ สวิตช์ไฟ อ๋อ มีไฟจากด้านบนแบบนี้ด้วยค่ะ เป็นไฟอุ่นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เนี่ยเป็นสไตล์เนี้ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับในเมืองอ่ะ บ้านเช่าแบบนี้ที่จะแถมไฟแบบนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นคุณสมบัติพิเศษของบ้านเช่าเลย
อ๋อ โอเคค่ะ ดีจังนะคะที่มีของแบบนี้อยู่ด้วย สว่างสดใสดีนะคะ
เสียงคุณพ่อนะคะ คานะมาดูตรงนี้สิ
อาค่ะ คุณพ่อ เดี๋ยวหนูไปดูตรงนั้นค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็คือ
เนี่ยมีซากุระด้วยนะคะนะ
เอ่อพ่อคะ อุ๊ย มีดอกซากุระด้วยค่ะข้างนอกหน้าต่างอะ
ใช่ เวลาลูกนอนหลับที่เนี่ย ลูกก็จะได้มองซากุระข้างนอกหน้าต่างไปเลยไง ได้หลับไปพร้อมกับซากุระเลย
โอ้ดีจังเลยนะคะ
พ่อก็ว่าบ้านนี้ถึงจะเก่าไปหน่อย แต่ก็ดูโอเคดีนะ น่าจะเหมาะกับลูกนะคานะ
เออหนูก็คิดว่างั้นน่ะค่ะ ถ้างั้นก็เอาเป็นว่าหนูตกลงใจที่จะเช่าที่นี่ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าห้องพักก็ดูสะอาดดี แม้ว่าจะเก่าไปหน่อยแต่หนูคิดว่าจะสามารถจ่ายค่าเช่าที่นี่ได้ค่ะ
ที่นี่นะครับ ก็มีเตียงแถมให้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีฟูกแถมให้ ถ้ายังไงคุณก็ต้องซื้อฟูกมาติดตั้งเอง แต่ทุกๆอย่างก็จะมีแถมให้เยอะนะครับในบ้านนี้
โอเคค่ะ หนูก็ตกลงจะเช่าที่นี่แหละค่ะ น่าจะเหมาะกับหนูดีค่ะ แล้วฉันก็เดินออกมาข้างหน้าบ้าน อ้าวแม่คะ
คานะจัง เนี่ยนะ มีเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะมาคุยกับหนูนะจ๊ะ
เจ้าของร้าน เอ่อ หมายถึงเจ้าของเก่าหรือเจ้าของร้านกาแฟเก่าอะไรอย่างนี้เหรอคะ ผู้หญิงคนนั้นดูแปลกๆ แล้วมีดอกซากุระโปรยปรายสายลมพัดแรงด้วยอ่ะ เป็นคุณป้าใส่แว่น ป้าข้างบ้านสินะคะ ที่ใส่ชุดสีเหลือง เอ่อ ป้าทำไมเงียบๆไปล่ะคะ เอ่อ ส- สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ป้าชื่อว่าอาเคบาระ ทาเอโกะ หนูน่ะชอบที่นี่หรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ใช่ค่ะ หนูชอบที่นี่มากเลยค่ะ คิดว่าจะเช่าอยู่ที่นี่แหละค่ะ หนูเลือกบ้านหลังนี้เลยค่ะ
มีเงินเนี่ยก็ดีจังเลยนะ นามสกุลอาเคบระนี่ก็แปลกดีจังเลยนะครับ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันล่ะจ้ะ ก็ระวังจะสับสนกับตัวอักษรที่เป็นตัวอักษรผีนะจ๊ะ ที่เรียกว่ายูเรโมจินะจ๊ะ ในนามสกุลของฉันที่มักจะมีคนเขียนผิดนะจ๊ะ
ตัวอักษรผีนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยยืมตัวอักษรภาษาจีนมาใช้ตั้งแต่โบราณนะคะ แล้วก็พอยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ย ก็จะมีคันจิบางตัวนะคะ ที่อาจจะเป็นตัวที่เขียนผิด หรือเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะไม่มีความหมายเลย หรือไม่ถูกบัญญัติใช้ในการเป็นตัวพิมพ์ของภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง เป็นตัวอักษรโบราณที่มีคนไม่ได้ใช้แล้ว หรือเป็นอักษรที่บังเอิญเขียนผิดมาอย่างเช่น ตัวอาเคนหรืออาเคบาระเนี่ยนะคะ ตัวอาเคนเนี่ยก็คือจะมีปกติจะเป็นตัวภูเขาสามเส้น แล้วก็เป็นตัวผู้หญิงอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ถ้าเขียนผิดก็คือจะมีอีกเส้นหนึ่งคั่นระหว่างตัวอักษรภูเขากับตัวอักษรผู้หญิงด้านล่าง ตัวอักษรผีนั่นเองที่เขียนผิดแต่ไม่มีความหมาย แต่คนก็บางทีอาจจะเขียนผิดกันได้ ซึ่งสถานที่นี้นะคะ เขาก็บอกว่ามีอยู่จริงในญี่ปุ่นด้วยนะ ป้ายนะคะที่เป็นสถานที่อยู่อาศัยที่ชื่อว่าอาเคบาระเนี่ยอยู่ในเมืองทากะนั่นเองนะ แล้วตัวอาเคบาระนะคะ ตัวเคนเนี่ยตัวแรกอักษรตัวแรกจะต้องเป็นภูเขาด้านบนนะ แล้วก็มีขีดตรงกลาง แล้วก็เป็นตัวตัวผู้หญิงด้านล่างนะคะ ในแผ่นป้ายก็คือจริงๆแล้วคนเขียนเขาอาจจะเขียนผิดนั่นแหละ แต่ก็กลายเป็นว่าป้ายนี้มันก็ปรากฏอยู่ เลยกลายเป็นว่าอักษรตัวนี้เขาก็เรียกว่าเป็นตัวอักษรผี เพราะว่าเป็นตัวอักษรที่จริงๆแล้วก็อ่านว่าอาเคนบาระนะคะ ตามคาตาคานะที่เห็น ตัวอาเคนมันเขียนแบบนี้ไม่มีขีดตรงกลางที่หายไปนะ อักษรผีนี้นะคะ เขาก็เรียกกันว่ายูเรโมจินี่เอง โมจิแปลว่าอักษรนะคะ ส่วนคำว่ายูเรก็แปลว่าผีแบบวิญญาณนะคะ ผีวิญญาณที่ไม่ใช่โยไคสัตว์ประหลาด แต่เป็นวิญญาณคนตายนะคะ ที่เขาจะเรียกว่ายูเร ซึ่งเป็นวิญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่ากลัวประมาณนั้นนะคะ
อักษรยูเรโมจิเหรอคะ อักษรผีนะคะ
ใช่แล้วล่ะ เนี่ยดูสิในแผ่นป้ายที่ไม่มีขีดตรงกลางหรือคำว่าอาเคนยังไงล่ะ
จริงด้วยนะคะ นี่มันอักษรผีนี่นาที่เขียนผิดนะคะ เหมือนได้ใบปลิวโฆษณาบ้านเลยนะคะ ถ้ายังไงป้าก็หวังว่าหนูจะระวังในการจะเขียนที่อยู่ผิดด้วยก็แล้วกันนะระวังจะเขียนเป็นอักษรผีนะจ๊ะ
เออค่ะขอบคุณค่ะหนูจะระวังค่ะ วันต่อมานะสถานที่อยู่บ้านก็เป็นบ้านเช่าที่แอบหลอนมากๆเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงต่อนะคะ ตัวละครของเราก็ไปอยู่ในห้องนอนนะ ห้องนอนที่มีต้นซากุระนั้นค่ะ
ในเวลาดึกเช่นนี้ใครมานะ
ในห้องมีคอมพิวเตอร์มีกอดตุ๊กตาสีชมพูนะ แล้วก็มีเอ่อเตียงนอนนะคะ มีลูกกวาดหรือเปล่า แล้วก็น่าจะเป็น iPad แล้วก็ถ้วยน้ำหอมหรือขนมไม่แน่ใจนะคะ มีหน้าต่างมีผ้าม่าน เดี๋ยวเราสังเกตไว้นะว่าเดี๋ยวจะมีอะไรปรากฏตัวออกมาในบ้านหลังนี้หรือเปล่า
เหมือนจะมีคนนะมาเรียกอะ
เอ๊ะนี่มีมีโต๊ะเครื่องแป้ง มีกระจกด้วยนะคะ มีกระจกแล้วก็มีชุดที่แขวนไว้บนตู้ไม้ค่ะ บ้านสวยทีเดียวนะ
เอ๊ะ
โอ้โห เดินออกมาจากห้องนอนนี่ถึงห้องน้ำเลยนะคะ ประตูยาวต่อกันมา
ยินเสียงใครอะ
ถ้าเป็นพี่พี่จะไม่ลุกไปเปิดนะจ๊ะ ดึกป่านนี้แล้ว เฮ้ย ตุ๊กตามันไปนั่งเองได้เหรอ ตุ๊กตาแบบน่ารักสีชมพูนะจ๊ะ มีหน้าตาได้ด้วย
เอ๊ะไม่เป็นไรนะจ๊ะตุ๊กตาจ๋า ค่ะ มาแล้วค่ะ
สวัสดีตอนเย็นจ้ะ อาเคมบาระเองค่ะ
นั่นมันเสียงคุณป้าคนนั้นหรือเปล่าอาเคมบาระ คุณป้าอาเคมบาระซังเหรอคะ
ป้าน่ะก็มีเรื่องจะบอกหนูน่ะ
เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ มันดึกมากแล้วอะค่ะ เปิดก็ได้ค่ะประตู โอ้โห ป้ายิ้มมาเลยนะคะ
คอมบางว่าสวัสดีตอนเย็นจ้ะหนู
เออคุณป้ามาดึกดื่นป่านนี้มีอะไรหรือเปล่าคะป้า
ขอโทษด้วยที่มารบกวนตอนนี้นะจ๊ะ คือเดี๋ยวจะให้ช่วยเซ็นเอกสารนี่ให้หน่อยจ้ะ เออเป็นเป็นหนังสือเวียนนะจ๊ะที่ต้องให้หนูเซ็นตรงนี้นะจ๊ะ
เออเออได้ได้ค่ะป้าเดี๋ยวหนูเซ็นให้ค่ะ มาสิคะเอกสารมาค่ะ เออเซ็นตรงแบบฟอร์มตรงนี้นะคะ
ขาหน้าจัง หนูจำที่ป้าบอกเรื่องการเขียนที่อยู่ได้ไหมล่ะตัวอักษรผีน่ะระวังจะเขียนผิดนะจ๊ะ
อ๋อ หนูจำได้ค่ะที่ป้าบอกว่าตัวอักษรอาเกมบาระสินะคะ ที่ว่าจะเขียนผิดเป็นอักษรผีกันบ่อย
ใช่แล้วจ้ะตัวอักษรนั่นนะจ้ะลองดูซิว่าหนูเขียนถูกหรือเปล่า ระวังอย่าเขียนอักษรผีเด็ดขาดเลยนะ
ๆ เออเออค่ะ เออแต่เมื่อกี้หนูเขียนว่าอะไรไปนะเนี่ย เออเอาหนูก็ไม่ได้เขียนผิดนะคะ ก็เขียนถูกนะคะ ตัวอักษรเนี่ยค่ะอาเกมบาระนะคะ
ดีสิ
เอ๊ะ สกุลอาเคบาระ เอ่อ จะเป็นตัวอักษรแปลกๆนะคะ ขีดสีแดงนั่นนะคะ ตรงกลางนะคะ
ก็ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะหนู
เออ ป้ามาแล้วป้าก็ไปเลยนะคะ โอ๊ยตายแล้ว จะมาปลุกอะไรกันตอนดึกดื่นค่ำคืนแบบนี้ล่ะเนี่ย คุณป้าคนนั้นน่ะเขาดูแปลกๆจังเลยนะ อาเคบาระซังสะกดผิดเองงั้นเหรอ แต่ตอนแรกก็ดูว่าไม่ได้สะกดผิดนี่นาแปลกๆอ่ะ อยู่ดีๆก็เป็นอักษรผีซะอย่างนั้นน่ะนะ
คืนนั่นเอง
เอ๊ะ หลับตาแล้วก็ลืมตา เหมือนจะได้ยินเสียงบางอย่างอ่ะ บ้านหลังนี้เก่าจริงๆนะ ตอนกลางคืนก็น่ากลัวจังเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามีอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่าสิ แต่ว่าตอนนี้ง่วงมากเลยไม่ไหวแล้วขอหลับก่อนแล้วกัน ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ไม่รู้แต่ขี้เกียจลุกไปดูแล้วล่ะนะ แต่ก็เหมือนจะได้ยินเสียงแมวอะไรแปลกๆอ่ะ เอ้ย แมวผี แมวผีโผล่มาเหรอ
อยู่ดีๆก็มีแมวผีโผล่มานะ แมวแบบหน้าเละน่ากลัวมากนะทุกคน ตายแล้ว เดี๋ยวที่นี่มีปีศาจแมวหรือเปล่า อยู่ดีๆก็มีแมวผีนะ แมวปีศาจโผล่มานะ อ่านะหน้าเละเชียวอ่ะ แล้วก็นี่นี่ฉันอยู่ในฝันร้ายหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เหมือนมีคนตายมีแมว ศพแมวแบบสยองมากนะคะ
โอ๊ย นี่ฉันเจออะไรเนี่ย เหมือนฉันจะฝันร้ายเลยอะ ฝันร้ายเห็นแมวผีเหรอ โอ๊ย แผนผังของบ้านนี้ชักจะน่ากลัวยังไงแล้วสิ เหมือนฉันจะฝันร้ายเห็นผีแมวกับผีคนแก่ที่เหมือนคุณตาเลยอะ ที่มานั่ง ที่มายืนก้มหน้ามองฉันบนเตียงด้วยอะ โอ๊ย น่ากลัวจังเลย อะไรก็ไม่รู้อะนะ
Tsugunohi วันต่อมา อุ๊ย มาดูกันต่อดีกว่าว่าวันต่อไปจะเจออะไรในบ้านหลอนหลังนี้ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็เหมือนคณะนะ นางเอกนะคะ ชื่อคณะกำลังตกอยู่ในความฝันค่ะ คณะ คณะ เฮ้ย เหมือนพ่อแม่มาเรียกนะคะทุกคน
พ่อคะแม่คะ
คณะทำไมหนูถึงออกจากบ้านล่ะ
เอ๊ะ หมายความว่าไงกันคะคุณพ่อ
คณะลูกคิดยังไงถึงทิ้งพวกเราเอาไว้ข้างหลังแบบนั้นล่ะจ๊ะ ถึงหนีแม่ไปอ่ะ
เอ่อ อะ อะไรกันคะแม่หมายความว่าไงคะ
คณะหนูทำตัวไม่ดีเลยนะ นี่แม่ บางทีถึงว่าพวกเราจะตายแล้วคณะก็คงไม่สังเกตเห็นพวกเราหรอก
เอ๊ะ พ่อแม่หมายความว่าไงคะที่บอกว่าพ่อกับแม่ตายไปแล้วอะค่ะ และข้างหลังเมื่อกี้มันอะไรกันคะ
คล้ายๆกับไอ้นี่เลยนะคะทุกคน ศาลเจ้า ตื่นมาพร้อมกับตุ๊กตาค่ะ สีชมพูตัวนั้นอีกแล้ว
เอ๊ะ เมื่อคืนเนี่ยฝันร้ายว่าพ่อแม่ตายไปแล้ว เหมือนกับพ่อแม่วิญญาณของพ่อแม่จะมาหาฉันยังไงไม่รู้เลยอะ ฝันร้ายมากเลยนะเนี่ย โอ๊ย พ่อกับแม่ทำไมพูดกับหนูแบบนั้นล่ะคะ โห แล้วอากาศในห้องทำไมมันหนาวจัง เหมือนกับว่าเครื่องทำความร้อนเสียเลยอะ เดอจะไม่มีลมอุ่นออกมาจากเครื่องทำความร้อนเลยนะเนี่ย เอาไงดีล่ะ ถ้าอย่างนั้น เอ้ย ตัวเย็นไปหมดแล้วอะ ถ้าอย่างนั้นอะไปแช่น้ำอุ่นที่ห้องน้ำดีกว่า แบบนั้นก็เดินไปทางห้องอาบน้ำดีกว่านะ โอ้ตายแล้วอากาศเย็นจังเลยอะ ฝันร้ายซะด้วยสิ แต่พ่อกับแม่เหมือนจะบอกว่า เออฉันฉันจากพวกเขาไปยังไงอย่างนั้นเหรอ และยังบอกว่าพวกเขาจะตายอีกอะ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะนะ
โอ้โห นี่นี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ เธออยู่ในบ้านผีสิงยังไงล่ะ มีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน ออกมาจากหลัง ประตูหน้าต่างหรือตู้อะไรบางอย่าง เดินผ่านเสาตะเคียนนี่อีกแล้ว
เฮ้ย คุณ คุณเจ้าของบ้านเอาไม้ตะเคียนมาทำบ้านหรือเปล่าคะเนี่ย อืม เกิดอะไรแปลกๆอะมีอักษรแปลกๆแปะอยู่ด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดไฟห้องน้ำก่อนนะคะ เออค่อยชั่วนะ เปิดไฟซะหน่อยละกัน
เอ้ย เหมือนมีเสียงกดออดหน้าบ้านนะคะ
เอ๊ะ มีคนมากดออดอย่างนั้นเหรอ ใครกันอะมาเอาดึกป่านเนี้ย
แล้วดูเหมือนมีหมอกสีดำล่องลอย อืม จะใครซะอีกล่ะ ผีอย่างแน่นอนนะ เห็นมือแบบนี้ก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นแบบไม่ยมทูตก็มัจจุราช โอ้โห
โอ๊ย นี่มันคุณตาข้างบ้านหรือเปล่าคะเนี่ย คุณตาทำไมเล่นอะไรหวาดเสียวแบบนี้ล่ะคะ นี่อย่ามาหลอกผีหนูอะไรดึกดื่นป่านนี้สิคะ
อื้อหือ มีตัวอักษรนะคะ เหมือนจะเป็นตัวอักษรผีนะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ คือคำว่าบาปนะคะ ภาษาญี่ปุ่นน่าจะใช่นะคะ
เอ๊ะ ตัวอักษรเนี้ยมันเขียนผิดหรือเปล่านะ ในตุ๊กตาเนี่ยเหมือนมีหมุดแล้วก็มีอักษรเขียนอยู่สีดำอะ
ตัวอักษรคำว่าบาปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำว่าบาปอะตัวอักษรไอ้สี่เหลี่ยมด้านบนจะเป็นสามช่องนะคะ แต่อันนี้มันเป็นแค่สองช่องก็เลยเหมือนเป็นตัวอักษรที่อ่านไม่ออกนะ เป็นคันจิภาษาญี่ปุ่นที่ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วอาจจะเป็นคำว่าซึมิที่แปลว่าบาปก็ได้
เหมือนจะมีอักษรคันจิที่ฉันอ่านไม่ออกเขียนอยู่บนหัวตุ๊กตาแบบนั้นด้วยอะ มีคนมาเคาะประตูบ้านใหญ่แล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ โอ๊ย ฉันรู้สึกจะไม่ค่อยสบายไงไม่รู้เลย เหมือนจะไอด้วยสิ เออค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปเปิดประตูให้นะคะ ตอนนี้ค่ะ เออค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเปิดประตูให้นะคะ รอรอก่อนนะคะ ไม่รู้ใครมาดึกดื่นเอาป่านนี้ด้วยสิ
อื้อหือ จะใครมาซะอีกล่ะ ต้องเป็นผีแน่เลย ผีบ้านผีเรือนนะคะ มีเลือดอะไรลงมาจากช่องอะไรด้วยนะคะ
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเย็นจ้ะ ก็คือป้าอาเคบาระเองจ้ะ
เออ คุณป้าอาเคบาระซัง คุณมาที่นี่อีกแล้วเหรอคะ แต่ว่า เออ มาอีกแล้วเหรอ ตอนนี้เนี่ยนะ อะไรกันล่ะเนี่ย คุณป้าข้างบ้านมาอีกแล้วอะ
ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ขอ ขอเข้าไปเจอหน่อยจ้ะ
เออ ตอนนี้เลยเหรอคะคุณป้า อืม ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดประตูให้นะคะ
โอ้โห ป้ามาแบบ ป้ามาแบบถลึงตา
สวัสดีตอนเย็นจ้าคณะจ๋า
มาพร้อมกับยาสีฟันคอเกตหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ยิ้มฟันขาวมากเลยทีเดียว
เอ่อ ป้ามาทำอะไรหาหนูทำไมตอนนี้อะคะ อย่าบอกนะว่าคิดถึงหนูนะคะ
เหมือนว่าจะได้ยินเสียงแมวนะจ๊ะ มีแมวอยู่ที่บ้านของหนูหรือเปล่าล่ะ ป้าจะมาหาแมวที่บ้านของหนูเนี่ยจ้ะ เหมือนได้ยินเสียงแถวแถวนี้นะจ๊ะ
แมวอะไรกันคะ หนูไม่รู้อะค่ะ แมวของใครเหรอคะ ไม่มีนะคะ หนูไม่ได้เลี้ยงแมวไว้เลยค่ะ
ก็นั่นน่ะสินะ เพราะว่าบ้านเช่าเนี่ยมีกฎว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ซะด้วยสิ หรือว่าหนูคณะจะแอบเลี้ยงแมวข้างในล่ะจ๊ะ
เปล่านะคะป้า หนูไม่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรเลยค่ะ ที่นี่ไม่มีแมวนะคะ เอ๊ะ แต่ก็เหมือนจะได้ยินเสียงแมวจริงซะด้วยสิ แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นจะดีกว่านะ เป็นแมวที่เข้ามาในสวนก็ได้ค่ะ ที่แมวมันแอบเข้ามาร้องในสวนนะคะ แต่มันไม่ได้เข้ามาในบ้านนะคะ หนูก็เหมือนจะได้ยินเหมือนกันค่ะป้า
เออ อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ คง คงจะไม่มีแมวหรอกค่ะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีอย่างอื่นนะคะ อาจจะมีพลังงานบางอย่างอย่างอื่นอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ได้ค่ะ รู้สึกว่าจะน่ากลัวกว่าแมวอีกนะคะ ตอนนี้ในบ้านหลังนี้นะคะ อาจจะมีอย่างอื่นเยอะเลยทีเดียวค่ะ อืม เพราะว่าวันนี้เจอเรื่องน่ากลัวอะไรแปลกๆมากมายเลยค่ะ ฉันมาแช่น้ำให้ตัวอุ่นดีกว่านะ เพราะรู้สึกจะไม่ค่อยสบายไงก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวมาแช่ในอ่างอาบน้ำนี้ โอ้โห ไม่น่าเข้ามาเลย ไม่น่าเข้ามาที่นี่เลยจะดีกว่านะ โครงกระดูกลอยฟ่องพร้อมเลือดเต็มอ่าง เต็มห้องน้ำเลยจ้ะ โอ้โห
ไม่น่าเลย ไม่น่าเข้ามาในห้องน้ำจริงๆเลยนะคะ สยดสยองมาก มีลางสังหรณ์เลยว่าบ้านทั้งหลังนะคะ น่าจะเต็มไปด้วยผีแหละตอนเนี้ยนะ เดี๋ยวเราจะพักกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาเล่นต่อให้ดูกันนะคะ ว่าตอนนี้จบยังไงนะ ไม่รู้จะได้สองคลิปหรือสามคลิปกันแน่นะคะ ในเกมนี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ขอพักความหลอนเอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะคะ และอย่าลืมมาดูกันต่อนะคะ ว่ามีความหลอนอะไรในบ้านเช่าหลังนี้กันอีกบ้างค่ะ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราเจอกันจ้า